สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พ่อบ้านก็จะพามาดูช่างเขาจะมาติดบานกระจกห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ยังไม่ได้ติดบานกระจกตรงนี้ พาไปดูครับ ช่างเขากำลังเตรียมของอยู่ นี่ก็เป็นระเบียง หรือว่าศาลาข้างสระว่ายน้ำ ตรงนี้ช่างเขากำลังประกอบ ประกอบรางกระจก ช่างก็กำลังจะเริ่มทำงานนะครับ <coughs> ติดตั้งบานประตู สวัสดีครับ ช่างก็กำลังเอารางตัวประกอบของกระจกเข้าไปครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นตัวรางของกระจก ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งครับ
กล่องออกเข้าได้พอดีเลย
เข้าได้ แต่ต่ำ ทางนี้ต่ำ
เดี๋ยว
ตอนนี้ช่างก็เริ่มประกอบ
เดี๋ยวเราค่อยมีคน มีข้าวก่อน เดี๋ยวเราอยาก
วันนี้ก็ประกอบราง น้ำกระจก นี่นะครับ
เปลี่ยนดอก
อันนี้ก็เจาะ
น็อตมาแต่กองไม่ได้
ทุบฝัง ลงรางยึด ให้มันแน่นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก่อนที่จะเอากระจกมาใส่ ตอนนี้ช่างก็กำลังยกกระจกเข้าไปติดตั้งนะครับ กระจกใสจริงเลยครับ ตอนนี้ช่างเขากำลัง เอากระจกติดตั้งนะครับ ติดตั้งบาน ประตูห้องน้ำทำเป็นกระจก
ครับผม อ๋อ ที่ผมเรื่องวันนี้
อันนี้เป็นกระจกใส
ไม่น่ากลับทันเลย ช่วงเย็นมันเป็นช่วง6 โมงเย็น ครับ 4 โมง 9ก็มีรถใหญ่แล้ว ของลุงศรี ถามว่า
นอกนั้นเข้าหมดแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาหลอดที่สามที่ยังไม่
ครับ
ก็ไม่มีนะพี่
ไปให้พี่นะ เดี๋ยวแป๊บ
ถ้าว่า
อันนี้
ถ้าย้อนไป10 กว่าปีก็มีของย้อนนะ ครับผม
AW06
ยังอีก
มันก็ลงพอดี
ติดได้ครึ่งหนึ่งละ
ตอนนี้บานนี้ต้องมาทางนี้เหมือนกันหรือเปล่า ต้องติดตรงนี้ไง ตรงนี้จะสูงหน่อย เราต้องมาทางนี้เหมือนกัน ต้องเปลี่ยนมาจากทางนี้
ติดนี่ต้องเอาบานนู้นมาใส่ก่อน บานนู้น
ต้องเอาบานนี้มาใส่ก่อน
เออเอาบานนู้นมาใส่ก่อน
บานนี้
เออ
บานเรื่องนี้มาทางนี้ก่อนเพราะบานนี้มันเล็กก่อน
อ๋อ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีร่องให้วางอยู่นะ อ่า
อันนั้นปิดเลยนะ
ใช่ แต่เดี๋ยวคราวนี้เราจะต้องยึดบานนี้
ใส่ stopper ก็ได้
อืม
stopper ต่ำ
อ่า
ได้ใส่เบอร์เดียวพอเลย
อ่า
มันจะได้
นะ ลง โอ้พี่เอพี่เอก็ได้พี่เอ พี่เอ
เด้งเด้ง
ก็ได้
อะไรเลย
โอ้ย มันตอบมาว่า ที่น้องสายเป็นลูกสาวเอาในปอมาหาไม่มีมาให้
นี่นะครับบานกระจก
วางอย่างเมื่อกี้พี่ อย่างนี้ถูกนะ
โอ้ยง่ายผมแม่ง เดี๋ยวเล็ก
เอาเลย ไม่ไม่ออก อะไร เห็นไหม
หมุนด้วย
มันเหมือนว่า
นี่
อะไร เมื่อไหร่
แหละ
อะไร
ช่างก็เจีย ขอบ ประตูครับให้มันเข้าล็อก นี่ครับติดอีกฝั่งหนึ่งเสร็จก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะปิดตาย ฝั่งทางนู้นก็เลื่อนได้
ไปที่ไหน เดี๋ยวก็ เรื่องมัน
ลองมาไหน
บานแล้วอมเขาอมลองดี
หนึ่งสอง ตอนนี้เรื่องมากระจกนี่
ใช่ครับนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตั้งติดบานประตูตรง ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ จะเป็นบานเลื่อนครับ บานเลื่อนแต่ว่าเราไม่มีที่ล็อก จะเลื่อนเฉยๆเลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้กึ๊บ ตัวนี้ปุ๊บใช่ไหม ตัวจับ แต่มันล็อกไม่ได้ครับไม่มีตัวล็อก มันเลื่อนออกเลื่อนเข้าเฉย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับของ ห้องน้ำก็โอเคละ ติดเรียบร้อย ยาแนวยิงซิลิโคน ขอบตัวนี้ก็โอเคละ วันนี้พ่อบ้านก็มาดู ช่างทั้งวันครับ ว่าติดบานกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวก็มาเช็ดกระจกอีก วันนี้พ่อบ้านก็ ฝากขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามาดูคลิป ที่ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องพ่อบ้านด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องพ่อบ้าน จะได้มีคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าช่วงนี้ก็ ไม่รู้จะผ่านวันไหนไม่รู้ ทำมา2 ปีแล้ว ยังไม่ผ่านเลย ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะผ่าน ฝากคนที่เข้ามาเห็นคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปลงไปมันจะ เด้งขึ้นจากโทรศัพท์มีเตือน ที่ ทุกท่านกดติดตามแล้วมันจะ แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของ YouTube ขึ้นมา ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถึงไม่ดูก็ติดตามไว้ก็ยังดีครับ วันนี้พ่อบ้านก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเดี๋ยวอัปเดตลงให้ดูครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ